หลงป่า อีกเรื่องหนึ่งจากทุ่งโล่งและดงทึบเล่มที่สอง โดยน้อยอินทนนท์ ขอเชิญรับฟังครับ ในภูมิประเทศที่เราผ่านกันมาแล้วและกำลังเดินอยู่ในปัจจุบันเคยเป็นถิ่นที่ทั้งวัวและกระทิงเพ่นพ่านไปหมดในฤดูฝน แต่เมื่อสำรวจทั้งป่าล่างและป่าบนไม่ได้ความอะไรไม่ว่าจะเป็นรอยเก่าหรือรอยใหม่และไม่ว่าจะเป็นตามโป่งหรือหนองน้ำความหวังใดๆของเราที่จะตั้งแคมป์อยู่ที่คลองสมุยในต่อไปก็ปราศจากประโยชน์ ราวบ่ายห้าโมงเย็นขณะที่ตะวันเริ่มคล้อยลงไปเหนือทิวเขาตรงกันข้ามเราก็หยุดพักที่ข้างแอ่งน้ำแห่งหนึ่งในลำห้วยซึ่งอุดมไปด้วยปลาดุกและลงมือหุงหาอาหารกิน ความตั้งใจเดิมของเราตกลงกันไว้ว่าถ้าโชคเหมาะเจาะร่องรอยดีจะค้างคืนเพื่อติดรอยต่อไปในวันรุ่งขึ้น ฉะนั้นจึงได้เตรียมเสบียงอาหารติดตัวมาด้วยสำหรับจะอยู่บนดอยเขาเหล่านั้นต่อไปสักสองสามเพลา แต่เมื่อปรากฏแต่ความว่างเปล่าหนทางเดียวที่เราจะเลือกได้ จึงอยู่ที่กลับไปหาหลังคาเต็นท์และเตียงผ้าใบ แทนที่จะมาหนุนขอนไม้และนอนอยู่บนพื้นดินที่ตะปุ่มตะป่ำไปด้วยก้อนหิน ให้เป็นการทรมานทรกรรมเปล่าๆข้าพเจ้าไม่แน่ใจนักในเรื่องระยะทาง ฉะนั้นระหว่างที่นั่งกินข้าวกันอยู่จึงสอบถามเพื่อความมั่นใจอีกครั้ง ถ้าไปตามลำห้วยนี่ก็เห็นจะค่ำเพราะอ้อมหน่อย ทิศคำอธิบายแต่ถ้าลัดข้ามสันเขานี่ละก็อีกประเดี๋ยวเดียวก็ออกปางคลองมดแดงของทิศเปล่ง ข้าพเจ้าเองเคยเข็ดเรื่องประเดี๋ยวเดียวหรืออึดใจเดียวหรือเปิดจ้ำม่ำมาหลายครั้งแล้ว จึงเน้นถามให้แน่ใจ โธ่คุณประเดี๋ยวจริงๆทิศคำรับรองผมรู้นี่นะว่าคุณลุงใหญ่จะไปไม่ไหว คุณใหญ่ได้ฟังก็ตาลุกขึ้นมาทันทีใครว่าอ้วไปไม่ไหวอีกเท่านี้ยังได้นะ ตกลงแทนที่เราจะไปตามลำห้วยซึ่งเดินสบายทิศคำก็จำใจต้องพาลัดขึ้นเขาเพื่อให้ถึงแคมป์ที่พักของเราก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน อันที่จริงภูมิประเทศตอนนี้ก็ไม่ได้แปลกไปกว่าภูมิประเทศตอนอื่นซึ่งเราผ่านกันมาแล้วประกอบด้วยมอสูงสูงต่ำๆและสันเนินซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าพากที่เหลือแต่ซากหลังจากไฟไหม้ แต่การออกแรงในการปีนป่ายเช่นนี้เองในไม่ช้าก็ทำให้คุณใหญ่ซึ่งหายอิดโรยใหม่ๆกลับป้อแป้ลงอีก เราผ่านซากช้างที่โครงกระดูกกองเกลื่อนกลาดอยู่ที่เชิงเขาทิดคำบอกข้าพเจ้าว่าคงจะถูกพวกกะเหรี่ยงยิงเจ็บป่วยมาจากป่าในหมูโทนตัวหนึ่งควบปุเลงปุเลงผ่านหน้าเราไปเมื่อลงจากหมอซึ่งค่อนข้างชันแห่งหนึ่งแต่ก็ไม่มีใครสนใจที่จะยิงมันเพราะลำพังตัวของตัวก็เหลือสติกำลังลากอยู่แล้วเวลายิ่งล่วงไปเพียงใดอาการของคุณใหญ่ก็ยิ่งเป็นที่น่าวิตกยิ่งทุกทีแม้จะไม่ปริปากบ่นจนคำเดียวสีหน้าก็บอกให้ข้าพเจ้ารู้ว่าจะไปไม่ไหว เราค่อยๆไต่เลียบชายเนินสุดท้ายลงไปสู่ห้วยแข้งใหญ่ซึ่งประกอบไปด้วยพื้นทรายและก้อนหินระเกะระกะได้ไม่ช้าไม่นาน การเดินของคุณใหญ่ก็ยิ่งช้าเข้าและการหยุดพักดื่มน้ำยิ่งถี่ขึ้น แต่ทุกคราวที่ข้าพเจ้าเสนอให้หยุดพักแรมคืนคำตอบที่ได้รับจากคุณใหญ่ทุกคราวก็เพียงแต่การสั่นศีรษะ ให้ถึงแคมป์ดีกว่าจะได้โก้งแล้วหลับสบาย คุณใหญ่ว่า อย่างไรก็ดีภายในสามสิบนาทีต่อมาเท่านั้นขณะที่กำลังต้วมเตี้ยมกันอยู่กลางลำห้วยนั่นเองเสียงมณีซึ่งกำลังชะลอครกลงภูเขาก็ร้องตะโกนมาจากข้างหลังว่า คุณพ่อขอนั่งบางทีจะต้องค้างคืนให้ใครเอาปืนมาไว้เป็นเพื่อนสักกระบอก ข้าพเจ้าได้ยินก็ใจหายว่าตะเกียกตะกายกลับไปดูอีกครั้งเห็นสีหน้าและอาการของคุณใหญ่แล้วต้องรีบตัดสินใจทันทีน้ำเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณใหญ่ต้องการด่วนอาหารอ่อนและยาชูกำลังเป็นสิ่งต่อมาเพราะวันนั้นทั้งวันยังไม่มีสิ่งใดตกลงไปในท้องคุณใหญ่เลยนอกจากโซดาป่นแม่โขงและน้ำเฉยๆข้าพเจ้าสั่งให้ทิดรอดอยู่เป็นเพื่อนคุณใหญ่กับมณีและก็หันไปบอกทิดธรรมให้พยายามหาทางลัดที่จะไปสู่แคมป์ของเราโดยเร็วที่สุดที่จะเร็วได้ ประเดี๋ยวก็ถึงปางคลองมดแดงของทิดเปล่งแล้วคุณนะทิดคำอธิบายเอาละประเดี๋ยวเดียวหรือหลายประเดี๋ยวก็เร็วเขาเถอะข้าพเจ้าตัดบท ข้าพเจ้าบอกไม่ถูกและจำไม่ได้ว่าจะเคยมีครั้งใดบ้างที่เดินเหมือนตามควายกันอย่างเย็นวันนั้นโดยกำลังวังชาข้าพเจ้าเองอาจไม่เหลืออยู่มากไปกว่าคุณใหญ่เท่าไหร่นักแต่ในยามวุ่นวายใจเช่นนั้นไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมาจากไหนเราเดินกันอย่างแข้งขาแขนแมนมิได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายที่อ่อนเพลียทิศคำชะลอฝีเท้าช้าลงเมื่อใดข้าพเจ้าไล่กระชั้นเข้าไปเมื่อนั้นจนกระทั่งทิ้งทิศช่วยซึ่งได้ชื่อว่าเดินแข็งไว้ข้างหลังจนมองไม่เห็นกันทันใดที่ถึงปางของทิศเปล่งที่คลองมดแดงเวลาก็มืดลงพอดี เราหยุดพักดื่มน้ำสูบบุหรี่ราวสักห้านาทีก็ออกเดินทางต่อไปใหม่ภายใต้ป่ายางและตะเคียนอารมณ์เคลิ้มเหมือนเดินกันอยู่ในถ้ำประเดี๋ยวข้ามห้วยประเดี๋ยวขึ้นเนินกำลังตั้งหน้าตั้งตาเดินโดยอาศัยความเคยชินมากกว่าแสงสว่างใดๆเสียงที่ช่วยซึ่งร้างท้ายเอ่ยขึ้นว่า เมื่อกี้เอาใต้ที่เมียไอ้เปล่งให้มาก็จะดีมืดๆอย่างเงี้ยใครจะไปมองเห็นว่าไอ้ตัวที่ไอ้ห่าเปล่งยิงลำบากไปน่ะจะมาคอยแอบตะปบอยู่ที่ไหน ตั้งแต่ต้นมาจนกระทั่งถึงตอนนั้นข้าพเจ้าไม่เคยได้คิดถึงข้อนี้เลยเพราะฉะนั้นทันใดที่ที่ช่วยเอ่ยถึงไอ้ลายทั้งทั้งที่ใจหนึ่งบอกว่าแม้เรากำลังเดินอยู่ในป่าเสือลำบากตราบใดที่มันยังไม่กลายเป็นเสือกินคนหรือจนตรอกอย่างไรเสียก็คงไม่รออยู่สู้หน้าเราได้ อีกใจหนึ่งก็หวาดหวั่นเพิ่มการระมัดระวังตัวมากขึ้นและปืนแทนที่จะแบกก็ลดลงมาอยู่ในมือโดยไม่มีความมุ่งหมายอะไรเพราะในความมืดเป็นสีมืดอย่างนั้นถึงมันจะโหกเข้าใส่ข้าพเจ้ารับรองได้เด็ดขาดว่ายิงไม่ถูกแน่บางทีจะไม่ทันยกปืนหรือแลเห็นมันก่อนที่จะถูกขบขมองกระบาลแยกแล้วด้วยซ้ำไปแต่ความรู้สึกว่าต่างคนต่างมีปืนอยู่ในมืออย่างน้อยที่สุดก็ช่วยให้คนเราอุ่นใจได้ เราไปถึงแคมป์ที่คลองสมุยในเมื่อเวลาเกือบสองทุ่มปลุกในพลอยลุกขึ้นก่อไฟชงกาแฟและผัดมักกะโรนีขณะเดียวกันก็บอกให้สุโขเตรียมกรอกน้ำใส่ขวดที่มีอยู่สี่ห้าใบและเตรียมเต็นท์เล็กของข้าพเจ้าซึ่งเอาไปด้วยแต่ยังไม่ได้เอาออกใช้แล้วก็ให้ต่อเตรียมยาลมและตรวจดูรถไว้ให้พร้อม ในพลอยมองมองดูอย่างสนใจจนกระทั่งขนเสบียงอาหารและสัมภาระขึ้นใส่รถจวนจะออกอยู่แล้วจึงได้เอ่ยถามขึ้นอย่างอดไม่ได้ว่า คราวนี้ตัวใหญ่ไหมครับคุณอา ข้าพเจ้างงอยู่ครู่ใหญ่จึงนึกออกแล้วก็บอกให้แกเข้าใจ ในพลอยถอนใจเฮือกโธ่นึกว่าเสือหรือวัวหรือกระทิงไงกลายเป็นคุณใหญ่ไปได้ ความตั้งใจเดิมทีเดียวข้าพเจ้าคิดว่ากทหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ของเราคงจะบุกตะลุยตามทางด่านขึ้นไปรับคุณใหญ่ถึงในห้วยที่กำลังพักอยู่ได้ แต่ภายหลังที่ผ่านเส้นทางนั้นมากับทิศคำแล้วก็ต้องเลิกล้มความตั้งใจเพราะเป็นที่เห็นได้แจ้งชัดว่าอย่างไรอย่างไรก็ไม่มีทางสำเร็จแน่และอย่างไกลที่จิ๊บคันนั้นจะไปถึงก็เพียงแค่ปากคลองมดแดงเท่านั้นตามความตั้งใจเดิมอีกเหมือนกันทิศช่วยจะย้อนกลับขึ้นไปรับคุณใหญ่กับเราด้วยแต่เมื่อได้เวลาออกเดินทางและเราแวะรับทิศคำที่ปากคลองสมุยในก็ปรากฏว่าทิศช่วยกลนครอกไปแล้วทั้งทั้งที่ย่ามและปืนยังไม่ทันปลดออกจากบ่า เราไปถึงคลองมดแดงเมื่อเวลาเกือบสี่ทุ่มจอดรถไว้บนเนินสูงแล้วก็ชวนกันเดินทางต่อไปตามเส้นทางซึ่งเข้าใจกันว่าเป็นเส้นเดียวกับที่เราใช้เมื่อลงมาจากคุณใหญ่ แต่เลียบตามลำห้วยไปเป็นนานสองนานข้าพเจ้าก็รู้สึกเอะใจที่ไม่รู้จักถึงห้วยใหญ่สักทีและเห็นผ่านกองไม้เดียวกันถึงสองครั้งจึงบอกทิศคำว่าเราน่าจะเดินวนเป็นวงกลมไปแล้ว ทิศคำหยุดคิดอยู่สักครู่เอาไฟฉายส่องดูต้นและยอดไม้รอบๆกายลงท้ายก็ถอนใจพึมพำว่าไม่ใช่ทางเดียวกันแล้วสิคุณน้านี่ทิศเหนือมันอยู่ทางไหน รอบกายเราแวดล้อมไปด้วยสันเขาเตี้ยๆระเกะระกะไปด้วยป่าไม้โปร่งๆส่งกิ่งก้านปกคลุมลงมาจนไม่สามารถจะมองเห็นท้องฟ้าโดยถนัดได้ข้าพเจ้าจึงวิ่งขึ้นไปบนสันเนินแห่งหนึ่งมองหาดาวจระเข้จนพบแล้วก็ลงมาและบอกทิศที่ทิศคำต้องการให้ งั้นเราก็แยกลงมาคนละสายก็ห้วยเดินย้อนกลับไปหาปางคลองมดแดงอีกทิศคำบอก ได้ยินเสียงหมาเห่าไหมล่ะนั่นแหละเดินต่อไปอีกเดี๋ยวเดียวคุณน้าก็ถึงปากคลองมดแดง แต่เราเพิ่งออกจากปากคลองมดแดงมานะกำลังจะไปรับคุณใหญ่ในลำห้วยตอนบนข้าพเจ้าบอกไม่ใช่ย้อนกลับไปหาปางคลองมดแดงอีกไปหาหอกทำไมที่นั่น นั่นสิครับไปหาหอกทำไมที่นั่นก็ไม่รู้ทิศคำยิงฟันอยู่กลางแสงไฟฉายเดินทางกลางคืนมืดๆอย่างเงี้ยหลงง่ายลืมง่ายไปได้ ข้าพเจ้ามีความเห็นใจในข้อนั้นแต่ในขณะเดียวกันความเป็นห่วงคุณใหญ่ก็ยิ่งทวีขึ้นเมื่อเวลาล่วงไปเราคลำทางกันอยู่อีกพักใหญ่ลงห้วยนี้ออกป่านั้นแต่ก็ยังไม่เข้าทางสายเดิมได้ ดูดูก็เหมือนจะไกลคุณใหญ่เข้าไปเต็มทีแต่ทำไมถึงไม่มีอะไรให้จำได้เลยทิศคำบ่นพึม เราช่วยกันกู่เรียกก็แล้วข้าพเจ้ายิงปืนขึ้นฟ้าให้สัญญาณก็แล้วไม่มีเสียงขานตอบแต่อย่างใดนอกจากเสียงกวางตัวหนึ่งซึ่งร้องมาแต่ไกลและเสียงชะมดวิ่งแกรกกรากตัดหน้า หลับกันไปหมดเสียละกระมังคุณนาทิศคำสงสัย หลับหรือตื่นไม่สำคัญเท่ากับว่าทำยังไงเราจะไปถึงที่นั่นได้ข้าพเจ้าตัดบท ทิศคำตรึกตรองอยู่นานเขาเดินพล่านไปทางโน้นย้อนกลับมาทางนี้บนพึมตลอดเวลา คราวนั้นมาเที่ยวด่านอยู่ทางนี้ ออกมาอีกทีห้วยอยู่ทางโน้นทางนี้ไปข้างล่างทางนั้นไปข้างบนเดี๋ยวครับคุณนะโจรได้การละขาไปกองไม้นั้นอยู่ทางซ้ายมือเรากลับมาคราวนี้มันไปอยู่ซะทางขวามาทางนี้คุณนะมาทางนี้ผมจำได้ละ เขาเดินหน้าพาเราเดินลงห้วยแห้งๆอีกแห่งหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยกอเฟิร์นและหญ้าปล้องสลับกันบนพื้นทรายอ่อนกลางห้วยตอนนั้นทิดคำจะทันสังเกตหรือไม่สังเกตก็ตามปรากฏว่ารอยเท้าเสือขนาดใหญ่ใหม่และชัดล่วงหน้าเราไปไม่กี่นาทีอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้และไม่ใช่เสียงกู่หรือเสียงปืนของข้าพเจ้าเลยที่ทำให้กวางตัวนั้นร้องด้วยความตกอกตกใจ ครั้งหนึ่งที่จำลำห้วยนั้นได้ทิดคำก็พาจ้ำใหญ่ลัดเข้าป่านี้ลงห้วยโน้นจนสองหนุ่มซึ่งหอบหิ้วเสบียงอาหารและสัมภาระตามเราเกือบไม่ทันครั้นแล้วราวอีกชั่วโมงต่อมาขณะที่ขึ้นไปอยู่บนเนินสูงซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าผากแห่งหนึ่งนั่นเองเราก็เห็นแสงไฟส่องสว่างวอมแวมอยู่ในห้วยข้างล่างตรงหน้าออกไป คราวนี้เสียงมณีที่กูตอบเราทำให้ข้าพเจ้าหมดสงสัย อีกสิบนาทีต่อมาเราก็พบคุณใหญ่นั่งขัดสมาธิหัวเราะแหะๆอยู่ข้างกองไฟซึ่งทิดรอดก่อขึ้นภายใต้ซุ้มไผ่ ไม่ใช่แห่งเดียวกับที่ซึ่งทิดคำและข้าพเจ้าเห็นเมื่อตอนจะจากไปสบายและสดชื่นขึ้นภายหลังที่หลับพักเอาแรงได้หลายชั่วโมง ช้างมันไล่เราลงมาจากตอนบนน่ะคุณใหญ่อธิบายตอบความสงสัยของข้าพเจ้ามันนีเขาได้ยินไม้หักโผงผางอยู่เหนือห้วยเห็นไปช่อมาพากลจึงปลุกผมขึ้นตะเกียกตะกายกันลงมา ช้างจริงๆนะคุณอา มันนียืนยัน ถ้าไอ้เจฟฟรีย์จุดสี่ศูนย์ศูนย์อยู่กับมือหรือไม่เป็นห่วงคุณพ่อแล้วก็ผมไม่แน่หรอกนี่มีแต่ลูกซองเกิดอะไรขึ้นมิไปเกาให้มันคันๆเท่านั้นเหรอแน่แน่ฟังสิข้าพเจ้านิ่งฟังตามที่มณีบอกแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่าจะเป็นเสียงไม้ไผ่แตกเพราะความร้อนของไฟป่าซึ่งสว่างโพลงอยู่คนละฟากลูกเขามากกว่าจะไปเป็นเสียงช้างหักไม้แต่ก็ไม่ได้ขัดแย้งในเรื่องนี้ความตื่นเต้นทำให้ทุกคนกระปรี้กระเปร่าดีแล้วก็น่าจะให้กระปรี้กระเปร่ากันต่อไป น้ำและกาแฟที่ได้ทำให้คุณใหญ่และทุกคนค่อยมีอารมณ์ขันขึ้นเราตั้งใจกันว่าจะแรมคืนอยู่ในห้วยอันวิเวกและเยือกเย็นนั้นแต่ทันใดที่เสนอแนะเข้าคุณใหญ่ก็ส่ายหน้า ตอนนี้ค่อยมีกำลังวังชาบ้างแล้วละ คุณใหญ่บอกถ้าค้างคืนเพื่อจะติดรอยสัตว์ในวันรุ่งขึ้นหรือค้างคืนเพราะล้มอะไรได้ก็แล้วไปแต่ค้างเพราะคุณลุงใหญ่ไปไม่ไหวไอ้ที่รอดเหลือเกินไม่เอาแน่ เราสวนเสเฮฮากันอยู่พักใหญ่ในห้วยและกลางป่าซึ่งเงียบสงัด อากาศบนสันเขาตอนดึกเริ่มเย็นจัดลงทุกทีจนกระทั่งเห็นว่าหายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันดีแล้วจึงออกเดินทางอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่มีโรลส์รอยซ์หรือ เมอร์เซเดสเบนซ์ สามศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ คันใดเลยจะนั่งสบายเทียบเท่าจิ๊บกทหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ที่จอดรอเราอยู่ที่ปางคลองมดแดง คืนนั้นประมาณ สองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันรุ่งขึ้น เราก็ถึงแคมป์ที่คลองสมุยใน